โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ นี่พวกผมมิสปังนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นมินิเกม Skywars กันนะครับ โอเค เอ้ย เออ Skywars ถูกแล้วครับผม เข้ามาก็รอครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ skin ผมไม่ได้เปลี่ยน เพราะอยู่ดีๆมันก็เปลี่ยน skin ไม่ได้เฉยเลย นี่ครับเคเคตัวปลอม อยู่ดีๆมันก็เปลี่ยน skin ไม่ได้ เป็นไรไม่รู้ ตอนนั้นผมยังเปลี่ยนได้อยู่เลย โอเค ผมอาจจะเล่นกากไปก็ขอโทษนะครับ เสียงเบาไป หรือดังไปก็ ขอโทษด้วย โอเคนะครับ ผมเล่นนิดเดียว สองตาก็พอแล้วครับ โอเค โอ้โห ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะเนี่ย อืม อืม กางเกง จัดมา เฮ้ย อันไหนมีดาบวะ นี่เจอแล้ว โอเค ตายกันแน่ไอ้พวก นี้เนี่ยฮะ ไอ้น้อง ไฟกับพี่เปล่า เปล่าน้องอ้าวอันแน่เล่นธนูเหรอน้อง พี่รู้แล้วธนูน้องไม่มีลูก โอ้โห ธนูน้องมีลูกได้ยังไง เอ๊ะจ้า เอ้ย เกือบแล้ว เออ มันมาสองทางเที่ยเอาละ อืม จะบุกไปฆ่ามันซะหน่อย ไม่เป็นไร ผมยัง ผมเล่นสองตาแล้วกัน กี่โมงละ อ้าวเอ้ย สองนาที โอเคครับ โอเค ด่านนี้ โอ้โห ของดีมาแวว ไม่เป็นไร ถือว่าเป็นเรื่องดีๆนะครับผม โอเค แล้วเอาอาหารมาด้วย โอเค เอาอาหารมา อืม โอ้โอ้ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอย่างหนึ่ง อืม ใส่เข้าไป อาหาร ขอบ้าง อืม ไหน ต่อยปะน้อง ต่อยกับพี่เปล่า ต่อยเปล่าน้อง ต่อยเปล่า อ่ะต่อยเปล่า ต่อยเปล่า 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 ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว ตายไปซะมึง โอเค เออ ใครตีตก ไอ้ห่า อืม สามนาที โอเค อีกตาหนึ่ง ดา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  รู้สึกผมกาก แต่ได้ของดีนี่โหดนะเนี่ย อืม ได้ของดีผม ถ้าผมได้ของดีไม่อยากจะโม้ ก็มันเป็นเพราะของนั่นแหละครับ ผมก็ไม่ได้เล่นโหดอะไร ผมเล่นกากที่หาย กากแบบโคตรเลย กากโคตรๆอ่ะ พูดแบบนี้ก็พูดได้ว่าผมเล่นกากโคตรๆ ทางไหน ทางนี้ไม่มี ต่อยเบ้า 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 อะไรอะ โอ้ เอาเป้า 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 เป้า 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 ไปไหนอะ ตายเหรอ อยากตายเปล่า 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 อยากตายเปล่าฮะน้อง ล่วงละไอ้ห่า มา อีกตาเดียว ตาสุดท้ายแล้ว อือหือ ผมเล่นกาก อืม ผมเงียบก็ดื่มน้ำ อืม ดื่มน้ำ รู้จักหรือเปล่าน้ำนะฮะ กินเป็นเปล่า ทุกคนก็ต้องกินน้ำ อาหาร ไม่กินไม่เป็นไรครับ แต่น้ำต้องกินนะครับ อาหารไม่กิน เอ้า ไอ ไอ ไอ้ชั่ว อืม เอาครับผม สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเค สวัสดีครับ